Feels like love. Cupid.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆคนค่ะ เช้านี้เราก็อยู่กันที่นิสสันประเวศนะคะ ก็เอารถมาเข้าเช็คระยะค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเช็คระยะ ดูแลเขาหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็รอค่ะ รอพวกพี่เขาดูแลรถให้ ที่นี่เขาบริการดีมากค่ะ พี่พนักงานก็ดูแลใส่ใจเกี่ยวกับรถยนต์เราดีค่ะ ให้คำแนะนำดีมาก นี่ เช้านี้แล้วก็นี่ค่ะ ทานซาลาเปา ที่นี่มีซาลาเปาด้วยค่ะ ทานซาลาเปารองท้อง แล้วก็ที่นี่นะคะ ใกล้ๆที่เนี่ย จะมีร้านขายอาหารที่อร่อยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวทำธุระเสร็จ เดี๋ยวรอรถเสร็จแล้วก็จะซื้อกลับไปทานที่บ้านด้วย กับข้าวเขาอร่อยมากค่ะ ซาลาเปาไส้หมู อืม อร่อยค่ะ ลูกเดียวนี้ก็อิ่มละช่วงนี้ก็นั่งรอรถไปก่อนค่ะ เช้านี้ก็คือ ลูกค้าเยอะ แต่ตอนแต่ก็ ก็น่าจะเสร็จประมาณสักเที่ยงๆอะค่ะ เพราะเราเอารถเข้ามาช่วงเก้าโมงเช้า พอเสร็จจากที่นี่เสร็จแล้วก็จะไปทำเรื่องต่อประกันรถยนต์ต่อ ประกันก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะอืม อร่อยอืมมามาค่ะ หลังจากที่เราออกไปทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็เอารถไปเข้าศูนย์ check up ไปทำประกัน ไปทำประกันรถยนต์ ไปทำพรบ เสร็จเรียบร้อย ลูกโตโต ลูกโตโตกิโลห้าบาท หัวขาดขายกิโลบาทเดียว อืม หวาน หวานค่ะหวาน อืม หวานหวาน ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามเพจปุณณดาอินไซปรัสขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะจากใจค่ะ ฝากกดฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย พบกันค่ะ
Feels.